สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ก็อยู่ในแปลงทุเรียนใหญ่นะครับ เข้ามาอัปเดตทุเรียนกันหน่อยนะครับ ช่วงนี้ ฝนตกมาแล้ว 2 วันแล้วนะครับ เกือบตายเหมือนกันทุเรียนนะครับ การทำทุเรียนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่สนุกเลยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพาเดินทัวร์ในสวนดูว่าลูกเขาเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะคุยเรื่องของ ใครที่ทำทุเรียนมือใหม่นะครับ แล้วยังไม่เคยขายทุเรียนเนาะ ก็อยากจะ พูดคุยเกี่ยวกับการขายนะครับ การขายว่าล้งเขาเข้ามาซื้อเนี่ยเขามาซื้อยังไงนะครับ เขามาคุยเขามาเตาะเรายังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ พูดให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ต้นนี้ประมาณสัก 20 ลูกนะครับ ปีนี้เนี่ยผมประเมินทุเรียนที่สวนผมไว้เนี่ยประมาณสัก15 ตันนะครับ 15 ตัน แถวนี้เป็นแถวแรกเลยที่ปะทะลมนะครับ ใบไม่โอเคเลย แต่ว่าลูกข้างบนโอเคอยู่นะครับนี่เยอะอยู่ ประมาณ 15 ตันที่ประเมินราคาไว้นะ แต่เนื่องจากสภาพอากาศมันเป็นอย่างเงี้ยได้จริงๆมันก็เลยอยู่ที่ประมาณสัก 5-6 ตันนะครับ คิดว่าประมาณ 5-6 ตันนะครับ ที่ห้อยอยู่บนต้นตอนนี้ที่จะตัดได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูต้นเล็กๆต้นนี้กัน โหดูต้นนี้นะ เล็กๆต้นนี้ ข้างบนก็เต็มเลยนะครับ คือปีนี้ทำทุเรียนนะครับ อยู่ที่ภาคอีสานเนี่ยมันอากาศมันร้อนเนาะแล้วก็มันไม่มีฝนด้วย เรื่องของรูปทรงเนี่ย มันกระทบนะครับ มันกระทบนะ เวลาสภาพอากาศที่มันไม่เอื้อแบบเนี้ยมันกระทบต่อรูปทรงอย่างเยอะเลยนะครับ ก็คือมันร้อนด้วยนะครับ มันร้อนด้วยแล้วก็มีเรื่องของการแตกใบอ่อนด้วย ไม่มีฝนไม่มีอะไรมาเลยนะครับ บางสวนเนี่ย ตูดลูกตัวเนี้ย นะครับ แตกเลยนะครับ แต่ที่สวนยังไม่มีอาการของลูกแตกนะครับ มัน เป็นเพราะว่าผมให้น้ำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ได้ขาดน้ำเลยนะครับ เรื่องของตูดแตกก็เลยไม่ค่อยมีนะครับ ข้างบนก็ ประมาณนี้นะครับ ไซส์ก็ถือว่าพอไปได้อยู่นะครับ ทีเนี้ยเรื่องของการซื้อการขายนะครับ เรื่องของการซื้อการขาย แปลงนี้ มีล้งเข้ามาดูนะครับ ก็ ราคาแล้วแต่ช่วงนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำสัญญาไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นระยะยาวไว้นะครับ คือผมจะไม่ทำเป็นการเซ็นสัญญาซื้อขายแบบระยะยาว ผมจะไม่ทำนะครับ เพราะว่าคือ ถ้าเกิดทุเรียนเราเนี่ย เขาจะอิงตาม ราคาหน้าลง นะครับคือในใบสัญญาเขาจะพูดเลยว่าราคาขึ้นลงตามท้องตลาดอย่างเงี้ยบางทีช่วงที่เขามาตัดอ่ะเขาอาจจะกดราคาเราลงสักนิดนึงนะครับซึ่งอันเนี้ยเราก็บอกไม่ได้นะครับพูดไม่ได้บางทีเขาอาจจะกดราคาลงเพราะว่า นั่นแหละเราได้เซ็นสัญญาไปแล้วนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าไม่เซ็นดีกว่ารอถึงช่วงที่ทุเรียนเราตัดได้อะ ก่อนประมาณสัก10 วันเนี่ยนะครับ หาผู้มาซื้อเลยได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น มันจะได้ แบบว่ายังไงมันจะได้ไม่ต้องมาเสียดายทีหลังนะครับรู้อย่างนี้ไม่เซ็นสัญญาดีกว่าอย่างเงี้ยอย่างต้นนี้ก็ เยอะอยู่นะครับ ราคา อยู่ที่บ้านผมนะครับที่จังหวัดบึงกาฬคร่าวๆไม่คร่าวแหละนะครับตัดไป 2-3 วันก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ145นะครับก็ ราคาแบบ เขาเรียกว่าตัดลงเท่าไหร่เอาเท่านั้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมีอีกสักวิดีโอหนึ่งที่จะ พูดเรื่องของไซส์ของลูกให้ฟังว่า ไซส์ A เขาดูยังไง B C D ความหนาม A B C อะไรอย่างเงี้ยนะครับราคาเขาจะตัดยังไงตัดแบบ ลงมาทั้งหมดแล้วก็ชั่งแล้วก็คัดลูกที่เสียออกหรือตัดลงมาแล้วคัดลูกสวยๆลูกเป็นไซส์ A ไซส์ B ไซส์ C อย่างเงี้ยแล้วก็มาดูราคา A B C ราคาเท่าไหร่ อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวอีกสักคลิปหนึ่งผมจะทำให้อยู่เพราะว่า รอลงคนที่จะเข้ามาซื้อที่สวนนี่แหละเขาจะเข้ามาให้ข้อมูลอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำแยกให้อยู่ อย่างที่สวนเนี่ยไซส์ตอนนี้น่าจะอยู่ได้ประมาณสัก 3-4 โลนะครับประมาณ 3-4 โลลูก 5 โลน่าจะน้อยเพราะว่าปีนี้มัน เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ลูกมันไม่สวยเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยนะเนี่ยแหละประมาณเนี้ย เห็นไหมครับลูกมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับมันเบ่งพูไม่ขึ้นหรอก บางสวนเนี่ยอย่าว่าแต่เบ่งพูเลยนะครับ เอาให้ลูกโตเนี่ยยังยากเลยบางสวนนะครับคือโตมาสักหน่อยนึงตูดก็แตกนะครับตูดก็แตกเนี่ยมันเป็นเพราะแบบ อากาศมันร้อนแหละแล้วก็ เรื่องของนำอาหารขึ้นต้นไม่ทันนะครับคืออาหารมันไปกับน้ำอ่ะนึกออกไหมครับอาหารมันไปกับน้ำถ้าเกิดน้ำมันน้อยอาหารมันไม่ขึ้นไปลูกมันก็มีปัญหานะครับลูกมันก็มีปัญหา ต้นนี้ก็ประมาณสัก30กว่าลูกนะครับ 30-40 ลูก อยู่ไซส์ประมาณนี้แหละนะครับ รุ่นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยที่ผมพาดูเนี่ยดอกบาน ปลายกุมภานะครับ ดอกบานปลายกุมภา จะได้ตัดประมาณต้นมิถุนาถึงกลางมิถุนา นะครับ ลองไล่ดูประมาณกี่วัน เดี๋ยวดูต้นนี้กัน ช่วงนี้ให้ปุ๋ยทางดิน ทางใบทางลูกไม่ได้ฉีดแล้วนะครับให้ปุ๋ยทางดิน โอ้โหอยู่ตัวนี้ข้างบนนะครับเพียบเลย เนี่ยลูกที่เขาร่วงลงมา หอมนะครับ <laughs> อยู่ไกลๆนี้ได้กลิ่นเลยนะครับนี่หอม หอมเหมือนทุเรียนสุกนั่นแหละครับแต่ว่ามันกินไม่ได้นะครับนี่ ลูกเล็กๆเนี่ยอยู่ไกลๆก็หอมนะครับ ปีนี้ก้านยาวได้กินนะครับอยู่ที่สวนก้านยาวได้กินปีก่อนไม่ได้กินเลยนะครับปีก่อนเนี่ยมัน ร้อน มันหนาวแล้วก็แล้งนะครับ หนาวแล้วก็แล้ง แล้วก็ ผลผลิตเนี่ยร่วงไปตั้งแต่ที่เป็นหางแย้แล้วนะครับ เพราะว่ามันหนาวมันผสมเกสรไม่ติดแล้วก็แล้งแล้วก็ หมดจากหนาวแล้งแล้วก็มา ฝนยาว มาปีนี้ร้อนแล้วก็แล้งนะครับซึ่งอากาศร้อนเนี่ย ทำให้ทุเรียนเนี่ย 1โตช้าตูดแตกนะครับอาหารไม่ขึ้นต้นน้ำไม่พอน้ำหมดสระนี่แหละที่ผมบอกว่าทำทุเรียนเนี่ยยากเพราะว่ามันต้องอิงกับสภาพอากาศเป็นหลัก มันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยผมบอกตรงๆนะครับใครที่จะทำทุเรียนเพราะว่า มันสนุก no นะครับไม่ทำเครียดนะครับบอกตรงเลยเครียดมาก ทำทุเรียนเครียดนะครับ เพราะว่าผลผลิตเรามันปีละ1ครั้งอะมันอยู่บนต้นอะซึ่ง เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้ถามว่ามันร่วงโดยธรรมชาติไหม ก็น้อยแล้วแหละนอกจากพายุมาอย่างเมื่อวานเนี่ยเมื่อวันก่อนพายุมาก็ร่วงไป10กว่าลูกนะครับ ดีต้นไม่หักแต่สวนอื่นโอ้ยเยอะมากนะครับสวนอื่นนี่ร่วงไปเยอะ นะครับ นี่ไงร่วงลูกหนึ่งโดนพายุเดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยลมมา เห็นไหม นี่สวยด้วยนะครับ เนี่ยลูกไซส์สวยด้วย แล้วรู้ได้ไงว่าโดนพายุนี่ดูการหลุดร่วงของขั้วนะครับมันไม่ได้หลุดจากปลิงนี่มันหลุดจากเนี่ยเลยมันฉีกเลย นะครับนี่แหละก็คือ โดนพายุ ไม่รู้ว่ามีมากมีน้อยเท่าไหร่นะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้ เอาไว้ก็ไม่สุกเพราะว่ามันยังไม่แก่นะ ไม่รู้มีอีกไหม ตราบใดที่ยังไม่ตัดลงเข่งนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนทำทุเรียน ลูกนี้ก็สวยอยู่นะครับนี่ลูกเท่ากันเลย นะครับเห็นไหม ลูกขนาดเกือบเท่ากันเลย ต้นนี้ก็ประมาณสัก 30-40 ลูกครับ นี่ไงร่วงอีก เห็นไหมครับ ไอ้พวกนี้โดนพายุหมดเลย โดนพายุหมดเลย อันที่จริงมาเดินดูดีๆน่าจะเยอะเพราะว่ามันผมปล่อยหญ้าไว้อะยังไม่ได้ตัดหญ้าออก ตัดไม่ได้ช่วงนี้เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับตัดหญ้าไม่ได้เลย เอาไว้อย่างนี้เลยนะครับตัดหญ้านี่มีปัญหาเลย ต้นเฉาลงทันทีนะ หนึ่งแหละมันต้องเลี้ยงลูกด้วย นะครับน้ำมันต้องพอปุ๋ยมันต้องถึงถ้าเกิดน้ำไม่พอปุ๋ยไม่ถึงยอดมันจะเป็นก้านธูปนะครับช่วงทุเรียนที่เลี้ยงลูกแบบนี้นะเพราะว่าอาหารมันจะไม่ถูกส่งไปถึงยอด มันจะให้ลูกกินหมดนะครับ แล้วก็ต้นป่วยปีก่อนที่ฝนตกเป็นเดือนมีต้นป่วยอยู่ นะครับ ก็เลย เอาดอกทิ้งนี่ ตัวนี้ครับไม่ตายนะครับนี่กลับมาเหมือนเดิมแล้วไป ร้อนแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับเผื่อใครที่อยากจะเห็นสวนของผมเนาะว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ประมาณการคร่าวๆ ก่อนเปิดตาดอกนะครับผมประมาณไว้ประมาณสัก15ตัน นะครับ15ตันคิดว่าจะเอาไว้15ตันทีนี้มัน สภาพอากาศแบบนี้นะครับมันได้ประมาณสัก 5-6 ตันหรือประมาณสัก7ตันนะครับ ประมาณ7ตันเนี่ยร่วงอีกแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ยขั้วมันจะฉีกแบบนี้นะครับ ที่โดนพายุเพราะว่ามันไม่ได้เต้าลูกลูกมันยังเล็กอยู่มันยังเต้าไม่ได้นะครับถ้าเกิดลูกใหญ่อะไอ้ลูกไหนที่ลูกใหญ่ๆหน่อยเราเต้าลูกได้เนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหานะครับ แต่พวกนี้มันเต้าไม่ได้ลูกเล็กๆมันก็เลย โดนพายุนะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะพาไปซ่อมทุเรียนเล็กด้วยนะครับทุเรียนเล็กปีนี้โดนหนอนเจาะต้นไปประมาณ10กว่าต้นนะครับ จาก200กว่าต้น โดนหนอนกินไปก็คือเสียหายตายไปประมาณ10กว่าต้นเดี๋ยวผมจะพาไปซ่อมนะครับ กลุ่มนี้หยุดต่ำๆเลยนะครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับเอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ